สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องแอร์ไฟฟ้า DC รุ่น sunroof นะครับคันนี้นะครับติดตั้งในรถนิสสันนะครับเป็นรถนิสสันหัวลากนะครับคันนี้ติดตั้งแอร์ sunroof ในรุ่น เล็กนะครับเรียกว่าแอร์ไฟฟ้า DC รุ่น sunroof แบบนี้นะครับมีด้วยกัน 2 ขนาดด้วยกันก็คือรุ่น70x70 กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือ 80 คูณ 80 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 70 คูณ 70 นะครับ ขนาดก็ย่อมลงมานะครับ ตามขนาดที่ผมบอกไปนะครับ ส่วนในเรื่องของอุปกรณ์การใช้งานนะครับ ก็ คอมแอร์เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แตกต่างกันที่แผงคอยล์ร้อนนะครับ แผงคอยล์ร้อน รุ่นเล็กนะครับ 70 คูณ 70 จะมีขนาดอยู่ที่ 14 คูณ 18 นิ้วนะครับ ส่วนรุ่น 80 80 มีขนาดของแผงคอยล์ร้อนอยู่ที่ 14 คูณ 21 นิ้วนะครับ ถือว่าเป็นแผงที่ใหญ่กว่านะครับ ก็ตามขนาดของตัว แอร์ไฟฟ้า DC นะครับ ส่วน ในเรื่องของการทำความเย็นถือว่าเหมือนกันนะครับ มี ในเรื่องของความเย็นก็ออกมาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ถือว่าผ่านทั้งคู่ไม่ว่าเป็นแผงเล็กแผงใหญ่ เพราะว่าในเรื่องของการระบายความร้อนที่อยู่บนหลังคาอันนี้เป็นพื้นที่เปิดนะครับ เป็นพื้นที่โล่งถือว่าการระบายความร้อนได้ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของพัดลมคอยล์ร้อนที่มี 2 โบนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในตัวที่มี 80 คูณ 80 นิ้วนะครับ ก็คือมีพัดลมคอยล์ร้อนอยู่ 2 ตัว กับพัดลมคอยล์ร้อนที่มีอยู่ 1 ตัว อันนี้ความแตกต่างก็คือ ในเรื่องของการระบายความร้อนถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าพัดลมคอยล์ร้อน 1 ตัวก็มีขนาดใหญ่นะครับ ส่วนพัดลมคอยล์ร้อนที่มีอยู่ 2 ตัว ก็พัดลมก็จะมีขนาดเล็กลงนะครับ การกินกระแสของพัดลมอาจจะเพิ่มขึ้น นะครับ อันนั้นนะครับขึ้นอยู่กับ คนที่จะเลือกใช้นะครับ ชอบใจเป็น 2 โบก็ซื้อ รุ่นที่มี 2 โบใช้นะครับ ชอบใจที่พัดลมคอยล์ร้อนมีอยู่มอเตอร์ตัวเดียวก็ใช้รุ่นที่มีมอเตอร์ตัวเดียวได้เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าการระบายความร้อน ไม่มีปัญหานะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ในเรื่องของ การบำรุงรักษานะครับ พัดลมตัวเดียวก็ย่อมที่จะมีการบำรุงรักษาที่ดีกว่าพัดลม 2 ตัว อันนี้เราเอามาคุยกันนะครับ ในเรื่องของการทำงานและการใช้งานนะครับ ตอนนี้นะครับมีแอร์ไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับ ที่ท่านที่รอคอยอยู่นะครับสำหรับแอร์ไฟฟ้ารุ่น sunroof นะครับ ตอนนี้นะครับมีตัวที่มีขนาดเล็กเข้ามานะครับ ภายในอาทิตย์นี้ ส่วนอาทิตย์หน้าก็จะมีในรุ่นของตัว 80 คูณ 80 เข้ามานะครับ สนใจที่จะติดตั้ง นะครับ ก็ โทรหานะครับ ก็โทรหาแล้วก็นัดวันเวลาเข้ามาติดตั้งได้นะครับ สนใจเรื่องแอร์ไฟฟ้า สนใจเรื่องการติดตั้งนะครับ รวมถึงการจัดจำหน่ายก็โทรหาปรึกษาผมได้นะครับ 065-874-5459 ขอบคุณครับ